เจนนี่ทำทุกวงการ สั่นสะเทือนสะท้านหวั่นไหว อั้ม พัชราภา มาไลฟ์แค่ 4 นาที หมด 30 ล้าน Hnum thongdang ได้มาทั้งเดือน 30 วัน ได้ 3,000 ตัดยางเออ ฉีดน้ำหอมกันแล้ว ทาปุ๋ยต้นยางกันมั่งตา คนขี่ม้านี่ เหนือร่องเกต เดือนละหน ยางออกกันทั้งเดือนเลย ต้องยอมรับจริงๆ พี่น้องเออ เจนนี่ทำถึงจริงๆ อะไรก็เป็นไปได้ อย่าอิจฉา อย่าหึงสา ตามกระแส เกาะกระแสให้ทัน เดินตัดยาง เปิดไลฟ์สดน้องเจนนี่ เอปรางปรายา คนแลตั้งล้านหนึ่งโน่ เป็นประวัติศาสตร์โลกพี่น้องเออ ไลฟ์สดน้องอั้มเจนนี่ 1 ล้านคนดู ไม่ได้ที่ปานนั้นละพี่น้อง ดราม่ามันก็อีกเรื่องหนึ่ง ความสามารถแหละคือสิ่งสำคัญพี่น้อง เข้าถึง พึ่งได้ มีของดี แบ่งปันกันเลยพี่น้อง ไอ้ Hnum thongdang คงจะไม่มีโอกาสไปนั่งไลฟ์สดกับน้องเจนนี่ มีตังค์จ่ายค่าไลฟ์ก็นี่พี่น้องเอ้ย 1,000 บาท 50,000 บาท ได้ยางพี่น้องไม่ออก น้องเชื่อถ้าปุ๋ยคนขี่ม้าช่วยพี่น้องได้ เจนนี่เขาก็ให้โอกาส คิดเท่ากันพี่ ดาราก็ 50,000 เติ้นก็ 50,000 เหมือน อย่างว่า <laughs> โอไลฟ์สด 10 นาที แลเป็นล้าน ทองแดง สด 2 ชั่วโมง คนแลอยู่สองคน คนแรกคือเมีย คนที่สองคือลูกบ่าว หลาบเลยกู เชื่อถ้าในล้านคนนั้นเป็นคนตัดยาง 900,000 คน 900,000 คนนั้น ซื้อ Hnum thongdang คนละขวดพอนี้ 1 ลิตร ใช้ได้ตั้ง 20 ไร่เนาะพี่น้อง ได้เพิ่ม เศรษฐกิจดีขึ้นมาแน่นอนพี่น้องเอ้ย ว่ากันว่า เก่งอะไรแข่งได้ แข่งเรือแข่งพายใครก็แข่งได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนา มันแข่งกันไม่ได้ เห็นเออ เชื่อยังอ่ะ บอกแล้วว่าคนใต้เราจริงใจ โอ้ ชิบหายดีแล้ว 10 นาที 108,000 ออเดอร์ ยอดขาย 60 ล้าน ทางตุกๆ กับหกล้อเลยพี่น้องเออ ของเจนนี่ไลฟ์มา 5 วัน กวาดไป 300 กว่าล้านเลยพี่น้อง นั่นแหละบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี คนไม่ค่อยมีตังค์ แลมั่งตา ส.ส. แลมั่งตาเศรษฐกิจ ช่วยกันส่งเสริมตา นี่มานั่งแต่วิเคราะห์ วิเคราะห์ว่าทำพรือไอ้เด็กนี่ที่มันรวยเร็วปานนี้ การศึกษามันต้องพัฒนาแล้ว เรื่องที่ไม่มีอยู่ในหนังสือ ไม่ใช่ว่ามันไม่มี เห็นเออ วิชาการมันก็ดี แต่วิชาปฏิบัตินี่แหละสำคัญกว่า เห็นเออ ปุ๋ยใส่ได้แต่ทางดิน เขาบอกว่าใส่ได้ทางต้นทางใบ ไม่เชื่อ พาไปแล้วใช้เพื่อยางมันออกดีเลย เห็นเออ ขี่ม้าพาราไว้เอา